สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ FoodTravel.tv ค่ะ ในเมนูแสนอร่อยในวันนี้นะคะ กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวค่ะ ไปชมส่วนผสมกันได้เลยตอนนี้ค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ มีทั้งหมด 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นในส่วนของน้ำซุปนะคะ เราใช้กระดูกหมูนะคะ ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะคะ อันนี้ก็บุบพอแตกค่ะ กระเทียมและรากผักชีทุบพอแตกนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำปลา ซอสถั่วเหลือง และคุณผู้ชมก็นำน้ำเปล่าอีก3ลิตรครึ่งไปต้มให้เดือดนะคะ ต่อมาจะมีลูกชิ้นหมูค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูที่เราทำเองนะคะ ดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีน้ำปลา น้ำมะนาว พริกแห้งป่น น้ำตาลทราย ถั่วลิสงคั่วป่น กระเทียมเจียว หมูสับ เนื้อหมู แล้วก็ตับหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ วันนี้เราใช้บะหมี่เหลืองนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เส้นแบบอื่นก็ได้ค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำซุปกันก่อนนะคะ ตอนนี้เล็กต้มน้ำไว้เดือดดีแล้วนะคะ โอเค เดือดแล้วตอนนี้ก็เติมกระดูกหมูลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยรากผักชีกระเทียมและพริกไทยนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้ก็ปิดฝานะคะ และต้มทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง ระหว่างนี้คุณผู้ชมจะต้องคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ไม่ขุ่นค่ะ พอครบ 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำซุปหอมๆรสชาติเข้มข้นค่ะ คุณผู้ชมต้มน้ำอีก1หม้อนะคะ เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาลวกเส้นกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเล็กจะลวกในส่วนของเนื้อสัตว์ซะก่อนนะคะ สำหรับหมูสับนะคะ เราจะใช้วิธีรวนนะคะ เพราะว่าตัวของ ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ย รูของเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมลวกโดยใส่หมูสับลงไปในนี้เนี่ย หมูสับก็จะหลุดออกมาหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องลวกโดยใส่ในชามแบบนี้ละค่ะ ตักน้ำซุปนะคะ ใส่ลงไปในชามที่เรามีหมูสับนะคะ และ คนค่ะ หมูสับเขาสุกได้ง่ายนะคะ เพิ่มอีกนิดหน่อย โอเค แบบนี้ละค่ะ ตอนนี้หมูสับของเราสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ทำแบบนี้หมูสับจะได้ไม่แห้งด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ นำลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หมูชิ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นเนื้อหมูสันในนะคะ หรือว่าใช้เนื้อหมูสันนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยตับหมูนะคะ หั่นชิ้นบางเช่นเดียวกัน ลวกนะคะในหม้อน้ำซุปค่ะ แล้วก็คอยคนด้วยนะคะ โอเค ใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ ไม่งั้นเนื้อหมูก็ตับจะแข็งเกินไปค่ะ เสร็จแล้ว โอเค พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกับถั่วงอกกันค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำที่เราต้มไว้เดือดดีแล้วค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปในที่ลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ และสำหรับบะหมี่คุณผู้ชมก็คลี่ออกมาและใช้มือนวดนะคะ เส้นบะหมี่จะได้เหนียวนุ่มค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำลงลวกค่ะ เขย่าแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเส้นจะติดกันเป็นก้อนนะคะ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบนี้นะคะ ในการลวกบะหมี่จะใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสุกต่อหลังจากที่เราใส่น้ำซุปลงไปแล้วล่ะค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ต้องมาปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาว ทุกอย่างเลยจะใช้อัตราส่วน1:1นะคะ แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าอยากทานเผ็ดหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดรับประทานรสจัดก็ปรุงเครื่องได้มากกว่านี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ตักน้ำซุปใส่เครื่องนะคะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำไปกรองก่อนก็ได้นะคะ นำเครื่องต่างๆออกนะคะ เราจะได้ตักได้ง่ายขึ้น เมนูนี้คงถูกใจคุณผู้ชมนะคะ ที่ชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวรสจัดเข้มข้นแบบนี้ละค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายเราจะต้อง เพิ่มหน้าตาให้เขาน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราลวกไว้ในช่วงแรกนะคะ หมูสับนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ปริมาณมากน้อยนี่ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะคะ ว่าอยากรับประทานเยอะหรือว่าน้อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ มีตับหมูนะคะ แล้วก็เนื้อหมูด้วยนะคะ ที่เราลวกไว้แล้ว รวมถึงลูกชิ้นหมูที่เราทำเองด้วยนะคะ วิธีการทำจริงๆก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถติดตามชมสูตรต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ มีบอกโดยละเอียดทีเดียวค่ะ ทีนี้ก็จะต้องโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ต้นหอมและก็ผักชีนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวรสจัดจากพวกเรา FoodTravel.tv วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ